เดี๋ยววันนี้เมย์จะมาแชร์ประสบการณ์การคลอดให้ฟัง แล้วมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วเมย์คลอดธรรมชาติหรือว่าผ่า ถ้าเมย์ใช้ศัพท์อะไรที่แบบไม่ถูกต้องตามหลักการแพทย์ศัพท์เฉพาะทาง อันนี้ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เพราะว่าเมย์ก็ไม่ได้มีความรู้เท่าไหร่ เมย์ก็จะพูดตามที่เมย์เข้าใจ ตามที่เมย์รู้สึกในระหว่างที่กำลังประสบ <laughs> กับเหตุการณ์นั้นๆนะคะ ตอนนี้โนราก็นอนอยู่นะคะทุกคน เมย์อาจจะพูดเบานิดนึง ไม่กล้าเสียงดัง เดี๋ยวเอากล้องไปใกล้ๆดีกว่าแป๊บนึงนะ ความตั้งใจแรกของเมย์คือเมย์ตั้งใจจะคลอดธรรมชาติใช่ไหม เพราะฉะนั้นแน่นอนการคลอดธรรมชาติก็คือเราต้องตั้งตารอวันที่ปวดท้องแค่นั้นเลย ในระหว่างที่เมย์ตั้งตารอเนี่ยเมย์ก็เสพ YouTube เยอะ บางช่องก็บอกว่าเบ่งสองทีเสร็จ เบ่งแค่สองทีคลอดเลย ไม่เจ็บเลยค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะ บางช่องก็บอกว่าไอการเบ่งลูกเนี่ยมันสุดยอดของความเจ็บปวด เจ็บแบบทรมานชิบหายแบบโหดร้ายอะไรเงี้ย คือมันแน่นอนอยู่แล้วอะใครๆก็ไม่ชอบความเจ็บปวดอยู่แล้วนึกออกปะแต่แรกเริ่มเลยเมย์บอกแม่เลยว่ายังไงเมย์ก็จะผ่าคลอด เพราะว่าเมย์เป็นคนขี้กลัวแล้วก็เป็นคนที่ทนความเจ็บปวดไม่ไหว แต่ทีเนี้ยเมย์ก็เพิ่งมารู้ว่าในในในครอบครัวเมย์เนี่ยตั้งแต่แม่เมย์พี่สาวแม่เมย์ก็คือก็คือครอบครัวฝั่งแม่ทั้งหลายที่เป็นผู้หญิงเนี่ยไม่มีใครเคยคลอดธรรมชาติสำเร็จเลยเมย์ก็รู้สึกว่ากูจะต้องเป็นคนแรกที่สำเร็จแล้วอีกอย่างก็คือเมย์ก็โดนเอ่อ พูดใส่หัวพูดใส่หูเรื่อยๆๆๆๆว่าเอาหน่าประสบการณ์ความเป็นแม่ครั้งหนึ่งในชีวิตคลอดธรรมชาติเถอะอะไรเงี้ยเมย์ก็เลยเนี่ยเปลี่ยนใจมาคลอดธรรมชาติแล้วก็ตั้งใจว่าจะต้องทำให้ได้ทีนี้ช่วง สองถึงสาม วันก่อนคลอดเนี่ยเมย์มีอาการเจ็บท้องหลอกค่อนข้างบ่อยหลายครั้งเลยแล้วบ้านเมย์เนี่ยมีบ้านสวนอยู่ที่จันทบุรีเนาะแม่เมย์เนี่ยเขาจะต้องไปที่บ้านเนี่ยทุกๆเดือนเดือนละครั้งมันก็ถึงเวลาที่แม่ต้องไปจันทร์แล้วแต่ในขณะเดียวกันเราก็รู้สึกว่าเมย์ใกล้คลอดแล้วอะเออแม่เขาก็ไม่ได้อยากทิ้งเมย์ไปนึกออกไหมแต่เมย์รู้สึกว่ามันค่อนข้างหลายครั้งตั้งแต่เด็กจนโตที่แบบว่าเมื่อไหร่ที่แม่ไปเที่ยวเมื่อไหร่ที่แม่ไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเนี่ยเมย์จะต้องป่วยทุกทีเมย์ก็เลยบอกแม่ว่าไปซะ ไปเหอะแม่ไปจันทร์สักทีเหอะมันจะได้คลอดสักทีคือเมย์ก็แบบ รู้สึกเจ็บและรำคาญกับการเจ็บหลอกอะแล้วเราก็ใช่เราอยากเจอลูกแล้วแล้วอีกอย่างเนี่ยประมาณวันสองวันก่อนคลอดเนี่ยเมย์ก็ได้ไปตรวจครรภ์มาใช่ไหมหมอก็บอกว่าน้ำคร่ำเมย์มันเหลือน้อยแล้วมันเหลือน้อยมากเหลือแค่ข้างเดียวอะเพราะฉะนั้นมันก็น่ากลัวนะถ้าเกิดว่าแบบไม่คลอดภายใน สองถึงสาม วันนี้อะไรเงี้ยเออมันก็แบบเป็นห่วงลูกด้วยแล้วก็อยากเจอลูกด้วยแม่เมย์ก็เลยตัดสินใจไปแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆเว้ยแกแม่ออกจากบ้านห้าโมงเย็นบ้านสวนที่จันเนี่ยเขาอยู่ในอำเภอมะขามมันก็จะใช้เวลาสี่ชั่วโมงในการเดินทางใช่ไหมก็เออแม่ถึงนู่นประมาณ สามทุ่มสี่ทุ่มอะไรเงี้ยแกพอเที่ยงคืนปุ๊บเอาละ กูเริ่มปวดท้องปวดท้องเหมือนปวดท้องอึมันไม่ได้ปวดท้องน้อยใน YouTube หลายๆช่องที่เมย์เสพมาเนี่ยเขาบอกว่ามันจะปวดท้องเหมือนปวดท้องเมนใช่ไหมเมย์ก็เข้าใจว่ามันต้องปวดตรงท้องน้อยเออฉันก็ตั้งตารอว่าฉันต้องปวดตรงท้องน้อยเท่านั้นอะไรเงี้ยแต่ทั้งคืนเนี่ยตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงตีสองเนี่ยเมย์แม่งปวดแต่แบบเหมือนปวดท้องอึก็คือปวดตรงช่วงนี้อืมเราก็ไปนั่งเบ่งอึแล้วเบ่งอึอีกก็อึไม่ออกจนกระทั่งตีสาม เอาประมาณเกือบเกือบตีสามเมย์ไปเบ่งอึแล้วมันมีน้ำพรุดออกมาเมย์ก็มองเว้ยมันเป็นน้ำใสๆที่มีเลือดผสมอยู่นิดนึงเอาละค่ะแม่ไปปุ๊บกูคลอดปั๊บคือโชคดีที่พี่สาวเมย์อยู่บ้านก็คือพี่มาเนาะเมย์ก็ไปขอห้องพี่มา ไป มันมาแล้วพี่มาก็ลุกพรวดอะไรเงี้ยเมย์ก็ขอกุญแจรถมันพี่มากุญแจรถมาเมย์จะขนของขึ้นรถก่อนเลยพี่มาไปแต่งตัวให้เรียบร้อยคือก่อนหน้านี้เมย์จัดกระเป๋าไว้สามใบแล้วบอกแม่บ้านแล้วว่าถ้าเกิดเหตุการณ์คลอดเมื่อไหร่สามใบเนี่ยต้องขึ้นรถนะแตกเออเมย์ก็ไปเรียกแตกแตกขนของเมย์ก็ไปเปิดรถแล้วก็ไปขึ้นไปนั่งรถเลยสตาร์ทรถรอพี่มาปั๊บปั๊บปั๊บความโชคดีอย่างคือโรงพยาบาลใกล้บ้านเมย์มากเมย์ออกจากบ้านประมาณตีสามนิดๆไปถึงโรงพยาบาลประมาณตีสามสิบนิดๆระหว่างทางไปโรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้ปวดท้องแบบ อะไรขนาดนั้นนะคือมันก็ปวดเรื่อยๆปวดทุกๆ สิบนาทีอะไรประมาณนี้แต่จริงๆอะจนถึงตอนนั้นเมย์ยังรู้สึกว่าเป็นการปวดหลอกอยู่นะเพราะเมย์ยังเชื่ออยู่ว่ามันต้องปวดแบบปวดท้องเมนเว้ยเออแต่แค่ว่าที่มาโรงพยาบาลเนี่ยเพราะมันมีไอ้เลือดออกมาตอนที่เบ่งอึอะเนาะไปถึงแล้วก็ไปแผนกฉุกเฉินเนาะแล้วก็เอามาคลอดค่ะอะไรอย่างงี้เขาก็ตรวจ เอ ที เค บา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  เอ็น เอส ที บาบาบาสวนทวารให้ไม่อึบาบาบา แล้วเขาก็ตรวจปากมดลูกว่าเปิดหรือยังจุกจะจัดเลยเว้ยมันเป็นอะไรที่จุกทุกครั้งที่เขาตรวจมันวึดเข้าไปแบบจุกมากไม่ชอบสุดๆพยาบาลเขาก็บอกเนี่ยว่าปากมดลูกคุณแม่เนี่ยนะคะมันจะต้องเปิดอย่างน้อยชั่วโมงละหนึ่งเซนไปถึงเนี่ยปากมดลูกมันก็เพิ่งเปิดได้แค่สองเซนเอาละสองเซนมาแล้วกูก็คิดว่าแบบน่าจะง่ายแหละไปถึงก็มาสองเซนแล้วนึกออกไหมอ่ะระหว่างนั้นอะความเจ็บปวดอะความปวดท้องอะมันจะถี่ขึ้นเว้ยทีทีทีขึ้นอ่ะแล้วพยาบาลเขาก็จะมาตรวจปากมดลูกเปิดหรือยังเนี่ยทุกๆหนึ่งชั่วโมงทุกๆชั่วโมงชั่วโมงแล้วแกเชื่อปะผ่านไปหกชั่วโมงปากมดลูกก็ยังอยู่ที่สองเซนแต่ความเจ็บปวดของเมย์แม่งเจ็บทุกๆหนึ่งนาทีแล้วอะและไม่ถึงนาทีด้วยในหนึ่งนาทีแม่งมาแบบเกินหนึ่งครั้งอะเกินสองครั้งและไอ้ความเจ็บปวดที่ว่าแม่งแบบ สุดยอดของความเจ็บอะแล้วมันไม่ได้ปวดตรงท้องน้อยนะมันปวดทั้งท้องเลยเว้ยเจ็บแบบเจ็บแบบไม่อยากตายอะหนักมากๆแล้วมันจะจี๊ดจี๊ดแบบเกินสิบวิกูสาบานว่าเกินสิบวิ จี๊ด แล้วก็ระเบิดตุบหายไปแล้วไอ้ไอ้การระเบิดตุบที่ว่าเนี่ยจี๊ดตุบพอตุบปุ๊บเมย์จะมีน้ำอะไรบางอย่างออกมาจากช่องคลอดแบบแหละเมย์ก็ถามพยาบาลว่ามันคืออะไรมันคืออะไรพยาบาลเขาก็แบบเป็นน้ำค่ะเป็นน้ำใสๆแบบออกมาไม่ไม่มีอะไรแล้วก็ อ๋อเมย์เมย์ขอโทษเมย์เล่าข้ามไปไอ้ระหว่างทางเนี่ยก่อนที่จะมาถึงหกชั่วโมงเนี่ยเออมันจะมีช่วงที่แบบเมย์เริ่มเจ็บหนักแบบเนี้ยแล้วเมย์ก็รู้สึกว่าทรมานแล้วคุณหมอก็เพิ่งมาคุณหมอเขาเห็นว่าเมย์น่าจะต้องการญาติสักคนมาอยู่เป็นเพื่อนหรืออะไรเขาก็เลยเรียกพี่มาให้เข้ามาเพราะฉะนั้นไอ้ตอนที่ว่าระเบิดตูบแล้วมีน้ำออกมาเนี่ยพี่มาเห็นหมดเมย์ก็แบบพี่มามันคืออะไรพี่มาก็แบบมันเป็นน้ำมันเป็นน้ำเฉยๆมันเป็นน้ำนะตอนนั้นเมย์ก็เข้าใจว่ามันคือน้ำเว้ยเมย์ก็โอเคเชื่อแล้วเนี่ยมันก็มาอีกมาจนแบบหมอบอกเมย์ซีดแล้วเว้ยเมย์รู้สึกว่าเมย์ใกล้จะช็อกแล้วจริงๆใจเมย์คือมันไม่ไหวแล้วเว้ยยังไงก็ไม่ไหวแต่แบบอีกใจมันก็เอาว่ากูต้องทำให้ได้แต่อีกสี่ชั่วโมงถึงจะครบสิบชั่วโมงแต่ปากมดลูกเพิ่งเปิดอยู่ที่ สองถึงสาม เซนเหมือนเดิมเนี่ยคือแม่งท้อว่ะเข้าใจปะหมอเขาก็เห็นอาการเมย์แล้วแบบคือเมย์โหยหวนมากเมย์เป็นคนที่เวลาเจ็บเมย์จะโหยหวนแบบแบบร้องอ่ะไม่อยากร้องในนี้ว่ะกลัวกลัวมันจะกลายเป็นเอ่อ erotic จนหมอแบบเมย์ถ้าไม่ไหวก็บอกไม่ไหวเมย์ไม่ต้องแบบไม่ต้องรู้สึกผิดใช่หมอใช้คำว่าเมย์ไม่ต้องรู้สึกผิดถ้าเมย์ไม่ไหวบอกหมอเลยว่าไม่ไหวเมย์ก็คิดอยู่ประมาณ สองถึงสาม วิแล้วเมย์ก็บอกหมอว่าหนูไม่ไหวหนูไม่ไหวแล้วผ่าเลยแบบผ่าเลยแบบไม่ไหวแล้วคือมันไม่ไหวแล้วเว้ยหมอก็เลยโอเค จัดการเขาก็จัดการแบบว่าเช็คห้องผ่าตัดอะไรอะเนาะเออแล้วแบบจริงๆหมอเขาคงเห็นแล้วแหละว่ามีคนผ่าแล้วเว้ยมันน่ากลัวแล้วเพราะอะไรรู้ไหมพี่สาวเมย์เพิ่งมาเฉลยทีหลังเว้ยว่าไอ้สิ่งที่ออกมาไอ้น้ำที่ออกมามันคือเลือดล้วนๆเว้ยมันไม่ใช่น้ำใสๆที่เขาบอกแล้วตอนนั้นเขาเขาไม่อยากบอกเมย์เพราะว่าเขากลัวเมย์ช็อกกลัวเมย์กลัวเพราะเมย์มีอาการแบบกลัวมากๆแล้วอะเออถ้ากลัวไปกว่านี้เมย์จะแบบควบคุมไม่อยู่แหละอะนั่นแหละหมอก็คงเห็นแล้วว่าถ้าเกิดเมย์ยังไม่ยอมผ่าตอนเนี้ยแย่แล้วพอเมย์ยอมปุ๊บเขาก็รีบจัดการหาห้องผ่าตัดทันทีเลยแบบต้องผ่าตอนเนี้ยณตอนนี้เลยเว้ยไม่งั้นจะแย่ละเพราะเมย์เสียเลือดเรื่อยๆอ่ะแม่งมาแบบวีดปุ่ม แผล แล้วก็วีดบุ่มแผลอยู่อย่างเงี้ยเกิดขึ้นประมาณสามครั้งต่อหนึ่งนาทีทรมานจัดอ่ะจนกระทั่งสุดท้ายแล้วก็ไปห้องผ่าตัดถึงห้องผ่าตัดแล้วสิ่งที่กลัวต่อมากลัวกลัวชิบหายกลัวที่สุดในโลกกลัวเหี้ยๆเลยเว้ยคือการบล็อกหลังเพราะแม่เมย์พูดมาตลอดตั้งแต่เมย์เด็กๆเมย์จะได้ยินคำนี้มาตลอดว่าการบล็อกหลังแม่งเจ็บจัดๆเพราะว่ามันคือการฉีดยาเข้าไปในกระดูกสันหลังอะไรเงี้ยแบบแม่ตอนนั้นนะแม่ทรมานเจ็บมากเมย์แบบเชื่อคือนะตอนนี้กูไม่อยากเจ็บอะไรแล้วอะไม่อยากจะเจ็บไปมากกว่านี้แล้วอะเพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยนอกจากจะเจ็บนี่แล้วก็ยังกลัวนี่อีกสมองเมย์อาการทางจิตเมย์เริ่มแบบบ้าไปแล้วเมย์ก็ดิ้นพล่านแบบหนูกลัวหนูกลัวอะไรเงี้ยแต่เสียงสวรรค์ก็เข้ามาในหัวเมย์จำไม่ได้หรอกว่าใครพูดแต่ต้องเป็นยูทูบเบอร์สักคนน่ะเขาบอกว่าไอ้การบล็อกหลังที่ว่ามันไม่เจ็บเลยเว้ยเพราะณตอนนั้นน่ะไอ้อาการเจ็บปวดอ่ะมันชนะทุกอย่าง <laughs> มันเจ็บที่สุดแล้วมึงจะมัวแต่เจ็บท้องเว้ยไอ้การบล็อกหลังเลยแบบเบาไปเลยอะไรเงี้ยเมย์ก็ยอมนิ่งให้หมอค่ะพอนิ่งปุ๊บ หมอก็จิ้มไม่เจ็บเลยแกคือเมย์ไม่รู้นะมันเกี่ยวกับยุคสมัยไหมในสมัยแม่มันอาจจะเป็นเข็มที่ใหญ่แล้วก็เข็มเดียวจบแต่ตอนที่เมย์บล็อกหลังเนี่ยเมย์รู้ว่าเขาจิ้มเมย์หลายจุดหลายเข็มและน่าจะเข็มเล็กเพราะเมย์รู้สึกมันเล็กอ่ะอืมแบบแต่จิ้มหลายจุดแล้วมันไม่เจ็บเลยเว้ยแล้วทีเนี้ย ชาเลย เมย์นอนยิ้มเลย หมอผ่าเลยค่ะจะผ่าก็ผ่าเลยค่ะนะตอนเนี้ยโอ้ยลูกลูกตื่นหรือเปล่าวะ โอ้โอ นั่นแหละพอเมย์ชาปุ๊บเขาก็รีบจัดการผ่าเมย์ก็ได้ยินคือมันจะมีหมอสามคนเนาะหลักๆที่เข้ามาหมอ หมอเขาเรียกอะไรวะ หมอที่เราฝากครรภ์กับเขาอะเออหนึ่งคน หมอ หมอปะเขาเรียกอะไรอะหมอที่บล็อกหลังให้เราอะอ๋อรู้แล้ววิสัญญีแพทย์ใช่คนที่สองเลยเป็นวิสัญญีหนึ่งคน แล้วก็หมอกุมารแพทย์อีกหนึ่งคนหมอที่ผ่าตัดให้เราคนหลักๆก็จะเป็นหมอสูติเนาะที่เราฝากครรภ์กับเขาก็ผ่าปุ๊บเขาก็คุยกันสามคนคุยกันอยู่สามคนอ๋อลูกมันหัวยาวหัวมันยาวไอ้คำว่าหัวยาวเมย์ก็เข้าใจว่าลูกกับหัวยาวมันคงเป็นศัพท์ของหมอเขาเมย์ก็ไม่ค่อยเข้าใจเขาก็เออออกันอยู่สามคนเมย์ก็งงเว้ยเอาแล้วไงลูกกูหัวยาวแล้วไงกูงงละมันได้ใครวะเอาเมย์มาถามหมอทีหลังว่าคุณหมอไอ้ตอนระหว่างผ่าคลอดหนูเนี่ยไอ้ที่บอกว่าลูกหัวยาวมันคืออะไรหมอเขาก็บอกว่าหมายถึงปากมดลูกเรามันยังไม่เปิดอะเนาะแต่ลูกอะ จากหัวลูกมาถึงช่องคลอดเนี่ยมันยาวมากมันยังห่างกันอยู่เออไอ้ที่ว่ายาวเนี่ยคือเส้นทางที่จะมาถึงช่องคลอดอะมันยังอีกยาวแต่ลูกก็พยายามดันดันออกมาอยู่นั่นนะจะออกมาให้ได้เพราะน้ำคร่ำก็จะไม่มีแหละบลาบลานั่นเลยเป็นที่มาของคำว่าหัวยาวแล้วก็โอเคเขาผ่าปุ๊บลูกออกมาในการผ่าเนี่ยเขาจะมีไอ้ไอ้ใบเขาเรียกอะไรวะผ้ากั้นเมย์ไม่ให้เมย์เห็น เนาะแต่หมอบอกลูกอึออกมาก็อึเลยแล้วเมย์มองมองขึ้นข้างบนไปเห็นอึลูกพุ่งอะหมอเขาก็เลยแซวเล่นๆว่าที่มันจะออกมาให้ได้ที่มันเจ็บขนาดนี้สงสัยปวดอึออกมาปุ๊บเขาก็ต้องเขาก็ยังไม่ส่งลูกให้เราเนาะเขาก็ต้องให้หมอกุมารแพทย์ตรวจสุขภาพลูกอะไรต่างๆก่อนถ้าดีเขาก็จะเอามาให้เราถ่ายรูปเอ๊ะซึ่งดีอ่ะออกมาก็อึแล้วก็กรี๊ดกรี๊ดละดังมากแกแค่ได้ยินเสียงลูกอะน้ำตาฉันก็ไหลเลยเว้ยไหลเพราะดีใจที่ที่ที่เราได้คลอดแล้วเราจะได้เจอลูกแล้วและอีกอย่างก็รู้สึกโล่งอกที่แบบกูไม่ต้องเจ็บแล้วพูดกันตรงๆเลยเชี่ยกูแบบไม่ต้องเจ็บแล้วแบบจบแล้วมันจบสักทีอะไรเงี้ยลูกปลอดภัยแม่ก็ happy เขาก็เอาลูกมาให้เราถ่ายรูปแอคตุ๊กตาตุ๊กตาตาเขาก็ลูกไปเสร็จแล้วเขาก็จะวางยาสลบเราแล้วเพื่อที่จะทำการเย็บแผลเนาะก็สรุปว่าฉันก็ทำการคลอดธรรมชาติไม่สำเร็จฉันต้องผ่านะฮะที่ผ่านมานับตั้งแต่วันที่แบบเมย์ประกาศท้องอะไรเงี้ยมันมีหลายแบรนด์หลายคนไม่ว่าจะเป็นญาติกันเองพี่น้องกันเองครอบครัวกันเองหรือคนภายนอกอย่างพี่ๆในวงการบันเทิงทั้งหลายอะไรเงี้ยพี่ลีเดียพี่อะไรเข้ามาให้การช่วยเหลือให้การ support เมย์ค่อนข้างเยอะมากเมย์ตั้งใจว่าเดี๋ยวคงต้องมีคลิปอะไรที่แบบทำเพื่อขอบคุณทุกๆคนเหล่านี้อะไรเงี้ยแล้วก็นอกจากนี้ก็คือไอ้ระหว่างทางที่มาเมย์ก็ว่าจะทำคลิปเล่าประสบการณ์การตั้งท้องด้วยแต่ไอ้อันเนี้ยที่เมย์อยากเล่าประสบการณ์การคลอดเนี่ยเพราะว่าเมย์รู้สึกว่า หลายๆคนมันก็คงรู้อยู่แล้วแหละว่า YouTube มันไม่ใช่พระเจ้ามันไม่ใช่พ่อมึงเอออย่าไปเชื่อมันเยอะแต่แต่อันนี้คือแค่จะบอกว่าพอเรากำลังท้องเราท้องแรกอะเนาะความกลัวความไม่มีความรู้เลยของเราเนี่ยและด้วยยุคสมัยที่แบบมีแค่ YouTube กับ Google ที่พอจะช่วยเราได้แบบ real time อยากรู้แล้ว search เลยอะไรเงี้ยเราก็มีแค่พวกมันพอเสพเยอะแม่งแบบแม่งทำให้เราทั้งเข้าใจผิดทั้งพะวงทั้งไม่กลัวแล้วก็กลัวหรืออะไรมันทำให้เราบ้าไปเลยเพราะฉะนั้นแบบว่ามีอะไรโทรหาหมอดีกว่า ไม่ต้องไปเสพไปพวกนี้แม่งแบบเออ YouTube Google ไม่ใช่พ่อมึง ดีใจได้เจอลูกตราบใดที่ทั้งเมย์และลูกปลอดภัยเมย์ก็ happy ออกมาลูกก็มีอาการแพ้นิดนึงยังไม่รู้ว่าแพ้อะไรก็รอรอรอหกเดือนถึงจะชัวร์ๆแล้วว่าแพ้อะไรแล้วก็ผิวลูกเนี่ยร่างกายลูกเมย์จะลอกเยอะเป็นผิวแห้งเพราะลูกเมย์อยู่ในครรภ์ค่อนข้างนานอายุครรภ์ค่อนข้างแก่แล้วเราอย่างที่บอกน้ำคร่ำมันเหลือน้อยแล้วตอนนั้นหมอบอกน้ำคร่ำไม่อยู่แค่ข้างเดียวแล้วลูกมันเลยมาอยู่ข้างเนี้ยตลอดเวลาแต่น้ำคร่ำมันก็ไม่ได้มากพอที่จะแบบดูแลผิวหนังของลูกเมย์ให้มัน นั่นแหละเข้าใจใช่ไหมเออเออพอไม่มีน้ำก็แห้งอะแค่นั้นแหละก็นั่นแหละค่ะ ประมาณนี้นะคะข้อคิดจากเรื่องนี้ก็คือ YouTube and Google ไม่ใช่พ่อพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ